สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าหยาจะทำข้าวเม่าคลุกมะพร้าวอ่อนจ้า ได้ข้าวเม่าแห้งมาจากเพื่อนที่ทำงานเอามาฝาก ป้าแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ มันก็จะแข็งนิดนึงนะคะ เราก็จะแบ่งออกมาแค่พอกินค่ะ แล้วก็พักไว้ก่อน หลังจากนั้นเปิดไฟตั้งหม้อใส่น้ำมะพร้าวอ่อนลงไปจ้า แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว วิธีนี้จะเป็นวิธีการละลายน้ำตาลนะคะ เมื่อมันละลายเข้ากันได้ดีแล้วเนี่ย เราปิดไฟเลยค่ะ ต่อมาเราจะทำการราดน้ำมะพร้าวที่ได้เนี่ยลงบนข้าวเม่าค่ะ เพื่อให้ข้าวเม่าคลายตัว สังเกตว่าป้าหยาจะค่อยๆใส่นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราใส่เยอะเกินไปมันจะเละ แล้วก็ใช้ทัพพีเนี่ยช่วยบดบี้ให้ข้าวเม่าแตกตัวออกจากกันค่ะ ให้มันเรียงเป็นเม็ดๆให้สวยงามนะคะ แต่ถ้ามันแห้งเกินไปเราสามารถใส่น้ำลงไปได้อีกค่ะในช่วงนี้ หลังจากนั้นป้าก็จะทิ้งไว้ 15 นาทีค่ะ ให้มันคลายตัว แล้วก็เริ่มปรุงเครื่องด้วยเกลือเล็กน้อย น้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ แล้วก็มะพร้าวอ่อนค่ะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆ ง่ายมากเลยค่ะ คลุกเคล้าแป๊บหนึ่งแล้วก็เสร็จเรียบร้อยเลย ตอนเนี้ยข้าวเม่าคลุกมะพร้าวอ่อนพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ พบกับป้าหยา Laappaak Channel ค่ะ มื้อนี้เป็นล้างปากเด้อพี่น้องเด้อ พอดีว่าหมู่เพิ่นเอาไอ้ข้าวเม่าแม่จ้า ข้าวเม่าแห้งน่ะมาฝาก บัดนี้ป้าหยาก็เลยว่าสิเฮ็ดของกินนะจ้า ก็เลยได้มีโอกาสเฮ็ดมื้อนี้แหละจ้า อันเนี้ยเป็นข้าวเม่าแห้งคลุกกับน้ำตาล แล้วก็บักพร้าวจ้า บักพร้าวที่ว่าเขาขูดมาจ้า ไปซื้อบักพร้าวมา 20 บาท แล้วก็ซื้อน้ำมะพร้าวมา 20 บาท แล้วก็เอามาเฮ็ดใส่ วิธีการเฮ็ดด้านหน้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล้างปากแล้วจ้าวันนี้ หน้าตาดีบ่พี่น้องเบิ่ง มาเด้อพี่น้อง มาซิมเด้อ บ้านเฮาน่าสิกินเป็นกันอยู่แล้วจ้ะพี่น้อง น่าสิเฮ็ดกินกัน ว่าแต่ก็มีขายตามตลาดเนาะพี่น้อง บ่ได้เอาช้อนมาพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อ หวานกำลังดี เอาไว้ห่อมื้ออื่นนำจ้ะ หอมใบเตย แล้วก็หอมน้ำมะพร้าว หวานกำลังดีไหมพี่น้อง หวานนุ่มๆ นะ หมู่เพิ่นอุตส่าห์เอามาฝาก เพิ่นบอกว่าจากพี่น้องเพิ่นที่ขาย แซ่บไหม โทรไปป่ะ หอม เพิ่นเอามาฝากสามสี่เทื่อแล้วจ้ะ แต่รอบนี้เอามาเป็นแบบว่าแพ็คสำเร็จรูปไหมจ้ะ ปกติมันจะเป็นแบบแห้งๆ แบบเม็ดๆ เลย อันนี้มันต้องแบบแกะได้จักหน่อย ต้องเคาะ แล้วสิเหลือไว้ห่อมื้ออื่นจักหน่อย ไปห่อไปไว้กินเที่ยงจ้ะมื้ออื่น ได้เป็นของหวาน หลังกินข้าวจ้ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คันบ่ซั้น คันบ่เฮ็ดนี่ก็หาซื้อกินตามตลาดก็ได้จ้ะ เพราะว่าเขามีขายอยู่จ้ะ แต่ว่ามันสิเป็นช่วงหน้าๆ ของมันมาจ้ะ เป็นแบบช่วงฤดูของมันน่ะ จะเป็นช่วงนี้แหละจ้ะ เพราะว่ามื้อนี้ไปตลาดก็เห็นเขาขายอยู่จ้ะ เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมป้าหยา Laappaak Channel ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ป้าหยานำแน่เด้อจ้ะเด้อ แล้วก็มาเบิ่งว่าในคลิปหน้านะจ้ะ ป้าหยาสิพาไปกินอีหยังเนาะ สำหรับมื้อนี้เมนูข้าวเม่าคลุกกะกินอิ่มเรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้สิเหลือไว้ห่อเนาะ ก็พบกันในคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ไปก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ